นี่ค่ะ ผัดแค่เสร็จแล้วนะคะ แมงเม่า แมลงเม่านี่แหละค่ะ เราดักกับไฟเมื่อคืนเยอะมากนะคะ เราเลยเอามาผัดน้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรสไปหน่อยนึง หรอยจังหู้ค่ะ หรอยจังหู้เลยนะคะ คนชงเชง เอามันหรอยอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ของหรอยบ้านเรา ที่อื่นก็ไม่กิน แต่ทางบ้านเราที่นครบ้านเราก็กินกันนะคะ นี่พออยู่เนาะ ได้กินกัน มันสุกอีกนิดนึงนะคะ จะได้หอมๆ ตั้งกระทะให้ร้อนๆ ก่อน ลืมไปจริงๆ ผัดกระทะเป็นนุ่นด้วยว่าผัดกระทะแบนแล้ว <laughs> แมงเม่านะคะ เมื่อคืนเราต้องรองด้วยนี่นะ ใส่กะละมัง ใส่น้ำลงไป แล้วก็เอาไฟ แมงเม่าก็จะบินมาเอง แล้วมันก็จะลงในกะละมัง ไม่ใช่กระทะ กะละมัง หัวเช้าแล้วก็มาเลือกเอาแมงอื่นออกนะคะ ได้แล้วของหรอยค่ะ อร่อยด้วยกันไหมคะ อร่อยนะ หรอยจังหู้ค่ะ หรอย หรอย หรอยจังหู้ แมงเม่า อยากให้ได้กลิ่นจัง กลิ่นหอมโชยนี่ แมงเม่ากระทะร้อน